ตัวหนังสือจีนนี่ เต็มเลยพี่น้องแต่ละห้านจบห้านในจุดนี้นี่ คล้ายคือแบบอยู่จีนเลยนี่ ว้า บรรดาตึกต่างๆมีตึกสูงๆใหญ่ๆพี่น้องร้านค้าต่างๆ จุดนี้เนี่ย สบายดีทุกท่านครับโซช่องเขยพวน Channel วันนี้พามาเลาะตลาดช่างเจียงนำกันพี่น้องนะ โอ้ยพี่น้องบรรยากาศนี่ คล้ายคือแบบอยู่เมืองจีนเลยพี่น้อง <laughs> ตัวหนังสือจีนนี่ เต็มเลยพี่น้องแต่ละห้านจบห้านในจุดนี้นี่ เรียกว่าเป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่งของนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเนาะ แต่เบิ่งแล้วเนี่ยบ่คืออยู่ในนครหลวงเลยพี่น้อง <laughs> คล้ายคือแบบอยู่จีนเลยนี่ ว้า บรรดาตึกต่างๆมีตึกสูงๆใหญ่ๆพี่น้องร้านค้าต่างๆ จุดนี้เนี่ย โอ้ย เหมือนหลุดเข้าไปในเมืองจีนพี่น้อง เห็นบ่ ตึกอาคารต่างๆ มีแต่ภาษาจีนเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ ป๊าดพี่น้องพุ่นน่ะมุมนั้นก็ได้ เดี๋ยวเราเลาะมุมนี้ก่อนพี่น้องนะ นี่เห็นบ่ นี่โอ้ย อาคาร รถก็หลายพี่น้องอาคารก็ใหญ่เนาะ โธ่ๆๆๆ คิดว่าอยู่เมืองจีนพี่น้อง <laughs> นี่ มุมนี้ก็จะมีทั้งอาคารอีกพี่น้องเห็นบ่ นี่ มีแต่ตึกใหญ่ๆอะ คันเป็นรถคนจีนที่เพิ่นนำใช้ก็ส่วนหลายจะเป็นรถไฟฟ้าพี่น้องเนาะ ส่วนหลายเลยแหละจะเป็นรถไฟฟ้าเบิดที่ใช้พี่น้อง นี่ โอ้ย มุมนี้ก็ยังมีอีกพี่น้องเห็นบ่ โธ่ คันผู้บ่เคยไปบ่เคยมานี่บอกว่าหลงแน่นอนพี่น้องเนาะ ตึกใหญ่ๆ สูงๆ มุมนี้ก็ไปได้พี่น้องนะ จุดนี้ก็กำลังมีการสร้างพี่น้อง โอ้ กุ้งเพิ่นก็เทลงไปซี้เลย นี่ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้าง เดี๋ยวจะมามุมนี้นำกันพี่น้อง เห็นบ่ ปาดโธ่ ตอนนี้ก็กำลังสร้างพี่น้อง ใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มาโดนแล้วเขตนี้ก็ได้ จุดนี้น่าจะเป็นร้านคนลาวมาขายหมากพร้าว ขายน้ำอ้อย โอ้ย อาคารใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นี่ โอ้ บ่คิดเลย มีอาคารห้างร้านใหญ่แบบซี้พี่น้องเอ้ย หมดพี่น้อง มุมนั้นก็ได้ กำลังมีการสร้าง ปาดโธ่ ใหญ่อีหลี อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสดๆ พี่น้อง ตลาดซังเจียงเนาะ แต่ว่าใหญ่ๆๆ พี่น้องเอ้ย เหมือนกับหลุดไปอยู่ในเมืองจีน <laughs> ใหญ่แฮง ใหญ่แฮงพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไปตอนนี้ก่อนเนาะ พ้อคลิปใหม่พี่น้อง ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เอาละ คลิปนี้ไปแล้ว สบายดี